บริษัท อิมแพ็ค เอ็กซิบิชั่น แมเนจเม้นท์ จำกัด เตรียมจัดงาน Building Construction Technology Expo 2025 BCT Expo 2025 งานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจสำหรับอุตสาหกรรมอาคาร การก่อสร้างและเหมืองแร่ งานนี้มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-5 กันยายนนี้ ณ ฮอลล์ 8 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี งานนี้จะรวบรวมแบรนด์ชั้นนำด้านการก่อสร้างอาคารและเหมืองแร่กว่า 150 แบรนด์ เพื่อนำเสนอสุดยอดนวัตกรรมล่าสุดในเทคโนโลยีการก่อสร้างและอาคาร โซลูชันด้านเหมืองแร่ รวมถึงความก้าวหน้าด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม โดย BCT Expo 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรม ส่งเสริมโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ และสร้างความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ พร้อมทั้งมอบเวทีแบบครบวงจรที่ครอบคลุมทุกมิติสำคัญของอุตสาหกรรมก่อสร้างและเหมืองแร่ ทั้งนี้ งาน BCT Expo 2025 คาดว่าจะดึงดูดผู้เข้าชมงานในแวดวงธุรกิจประมาณ 4,000 คน และสร้างมูลค่าการซื้อขายรวมไม่น้อยกว่า 100 ล้านบาท
วัตถุประสงค์ของงานครับ Okay, so first question, we would like to ask you the significance of BCT Expo for Thailand building, construction and mining industry.
Building, this you're talking about?
Yeah, the significance and the purpose of organizing this BCT Expo.
Okay. BCT Expo is a Southeast Asia international exhibition and conference for the construction, building and mining industry. That will be held, okay, in Impact, okay, Muangthong Thani from 3rd to 5th September 2025. The exhibition, okay, is organized, okay, as a construction and mining industry meeting place, okay, under the theme of to build a safe site and a sustainable future for the Thailand's construction and mining industry. There will be about 150 companies that will be showcasing their technology, their equipment, and the solution to over 4,000 construction professionals coming from the entire spectrum of the building and construction sector.
ครับก็งาน BCT Expo นะครับก็วัตถุประสงค์แล้วก็ความสำคัญก็คือจะเป็นงานแสดงสินค้าที่ จัดสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมการก่อสร้างแล้วก็เหมืองแร่ครับแล้วก็ธีมของเราก็คือจะเป็นการสร้างไซต์งานก่อสร้างที่ปลอดภัย แล้วก็การสร้าง การอุตสาหกรรมก่อสร้างที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วม Exhibitor หรือผู้แสดงสินค้าเนี่ยจะมีทั้งหมด 150 ท่านจากทุกประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็จะคาดว่าจะมีผู้เข้าชมเนี่ยอยู่ที่ประมาณมากกว่า 4,000 รายจากอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับ แล้วก็งาน BCT ในครั้งนี้แล้วก็จะเป็นงานที่จะช่วยพัฒนาแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมก่อสร้างและเหมืองแร่ครับ
เอและนวัตกรรมที่มาเชื่อมไอ้สามอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะจะเป็นประเภทไหนยังไง
นวัตกรรมที่จะมาช่วย What do you think will be the innovation that will come to help or promote this mining or construction
Well, number one is AI, robotic.
industry?
Okay, so these are the two trends, okay, that will influence the direction of our construction industry. Given that, okay, currently our construction industry, we are facing a lot of problems such as the high costs and also the high material costs and also the lack of manpower. So the application of AI and robotic will help, okay, to improve the operational efficiency of our construction industry.
ครับนวัตกรรมที่คิดว่าจะช่วยได้มากๆเลยก็คือเรื่องของ AI ครับแล้วก็เรื่องของหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่าในอุตสาหกรรมเหมืองแร่แล้วก็การก่อสร้างในประเทศไทยตอนนี้ปัญหาที่พบได้มากๆเลยก็คือเรื่องของต้นทุนที่สูง ในเรื่องของเครื่องจักรในเรื่องของกำลังคน ในเรื่องของการoperation ต่างๆ ซึ่งการพัฒนาและการดึงเทคโนโลยี AI หรือว่าตัวAI ตัวนี้ครับเข้ามาช่วยเนี่ยจะสามารถทำให้เราสามารถลดต้นทุนในการปฏิบัติงานได้ครับ
ไฮไลท์ล่ะคะไฮไลท์นวัตกรรมที่เอามาแสดงในปีนี้ค่ะที่มันมีความโดดเด่นที่เชิญชวนให้คนอยากเข้าร่วมไปดู
And what would be like the most outstanding highlight for this event that really attracts people to come to visit this event?
Well, apart from the exhibition, there will be also a series of conference program whereby there are over 45 speakers who will speak on over 39 conference topics. So this is the conference program. And then in the exhibition itself, okay, we have many feature areas. One area is the business matching program, whereby it is a pre-arranged business matching meeting between buyer and seller. That's number one. Number two, we have the engineering consultation zone, whereby people can actually consult with experts on engineering and construction issues and matter.
And number three is we have the Global Construction Showcase that will be featuring all the latest technology, equipment and solution, okay, from around the world. And then we also have a knowledge zone. The knowledge zone is about training, okay, and certification courses, okay, on safety and also on crane operation. So these are just some example of the feature areas that will be happening at the exhibition.
ครับก็ไฮไลท์ของงานของเราเลยนะครับ ก็เราจะไม่เพียงแต่งาน BCT Expo เท่านั้นในงานเนี่ยเราจะมีงานสัมมนาที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมากกว่า 45 ท่านจากอุตสาหกรรมก่อสร้างและเหมืองแร่มาให้ความรู้ในหัวข้อมากกว่า 39 หัวข้อนะครับ แล้วก็ภายในงานเนี่ยเราก็จะมีการจับคู่ทางธุรกิจ ซึ่งเราจะมีการจัดประชุม และก็จะการเชิญ เป็นผู้ซื้อแล้วก็เป็นผู้แสดงสินค้านะครับมานั่งพูดคุยกันนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนทางธุรกิจครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของEngineering Consultant Zone นะครับ ก็คือเหมือนกันที่เราจะมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้คำปรึกษาและให้ความรู้นะครับในเรื่องของวิศวกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับ หรือว่าการเวทีที่เราจะสามารถแสดงเทคโนโลยี หรือว่านวัตกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดนะครับ จากทั่วโลกครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้นะครับ จะเป็น knowledge zone ที่เราจะคอยแบ่งปันความรู้ในเรื่องของเครื่องจักรหรือว่าเครื่องยกเครนหรือว่า ความรู้ต่างๆ ในอุตสาหกรรมก่อสร้างครับ
Oh, I would like to add number 5 is the AI and robotic zone that will feature the latest AI and robotic application for the construction industry.
แล้วก็ส่วนที่ไฮไลท์ส่วนที่5ที่อยากจะเพิ่มก็คือจะเป็นโซนของ AI แล้วก็โซนของหุ่นยนต์นะครับ ที่เราจะมีการโชว์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับของ AI แล้วก็หุ่นยนต์ให้กับผู้มาเข้าชมได้ดูครับ
งานในครั้งนี้ค่ะคาดว่าจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไรบ้าง มูลค่า
What's your view about this exhibition can like help to improve the Thai economy in like construction industry?
Well, the construction industry has always been the driver of Thailand economy, right? It creating jobs, it will build the cities, and so contribute to the economy, right? So this event act as the industry platform whereby we gather the entire industry to come and together to, number one, to network, to meet each another, to update each another on the trends and also the issues, and as well as to forge partnership and also seek business opportunity.
ครับก็แน่นอนนะครับอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอยู่แล้วนะครับ เราสร้างงานให้กับคนต่างๆ มากมาย แล้วก็อุตสาหกรรมก่อสร้างก็สร้างเมืองสร้าง ความพัฒนาความเจริญของประเทศนี้นะครับ แล้วก็โดยผ่านงาน BCT Expo เนี่ยครับเราก็จะเป็นจุดรวมของผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมก่อสร้างจากทั้งประเทศนะครับ มารวมกันแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เทรนด์แล้วก็ทิศทาง ที่จะไปในล่าสุดนะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นการส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างแน่นอนครับ
แล้วก็ช่องทางของผู้ประกอบการนะคะที่จะเข้าร่วมงานนี้
ช่องทางของผู้ประกอบการ
ใช่ที่อยากจะเข้าร่วมงานเนี้ยค่ะมีช่องทางไหนบ้างประชาสัมพันธ์งานอ่า
อ๋อเขาหมายถึงเขาต้องลงทะเบียนยังไงใช่ไหมครับอ๋อ What are the main platform that for those who are in this construction area and they want to participate or come into this exhibition, how they can register or like what are the main platform?
Yeah, you can register through our website, okay, to register your attendees, okay, or you can just show up, okay, from 3rd to 5th at Impact Hall number 8, okay, and then you can register. So there are two ways you can do. One is to pre-register yourself through the website, and also to, okay, register on site when you come for the show.
สำหรับผู้ประกอบการหรือว่าคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่หรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรม แต่ว่าสนใจจะมาร่วมงานนะครับ ก็จะมี 2 ทางในการที่จะมาร่วมงานได้ ทางแรกก็คือสามารถลงทะเบียนภายในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ BCT Expo ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็มาเข้าร่วมงาน อันที่ 2 ก็คือมาร่วมงานที่หน้างานได้เลย แล้วก็ลงทะเบียนที่หน้างานได้เลยนะครับตั้งวันที่ 3 ถึง 5 กันยายนครับ
Any questions to ask them?
อ๋อมีคำถามอะไรถึงท่านคุณ also like joining this BCT Expo with us, and what innovation do you bring to this exhibition or you want to showcase in this exhibition?
Zoomlion is like leading manufacturer of construction machinery. So it's our great honor to sponsor such activity like BCT in Thailand. Zoomlion, we have established the company here over 10 years. So this is the 10th year. So we will join this and sponsor this activity and to take our latest, not only the product, but also a solution and the latest technology here, and to help the whole Thailand to go to smarter, safer, and more sustainable future. Thank you.
ครับก็ในฐานะซูมไลออนนะครับเราเป็น ผู้นำในด้านอุตสาหกรรมก่อสร้างอยู่แล้วครับ แล้วก็เราได้มาที่ประเทศไทยแล้วก็ได้ มีบริษัทอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าการครบรอบ 10 ปีด้วย ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราก็เป็นผู้สปอนเซอร์ของงาน BCT Expo ด้วยครับแล้วก็จะเข้าร่วมในฐานะของ Exhibitor แล้วก็จะนำไม่เพียงแค่สินค้าที่ ทันสมัยและอัปเดตที่สุด แต่ก็จะนำเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆ มากมายมาให้ชมด้วยครับ
What about him?
Ah, yeah. So we are Thai Takenaka.
Yes.
So our mother company is Takenaka Corporation. So our company was established 400 years ago. So we have a long history about construction company in Japan. It's oldest in Japan construction company. So
Sorry, how many years?
400.
400. Yeah, and the Thai office is established 50 years ago, and this year is 51 years old. So actually, we had a big earthquake on the March this year. So we would like to promote our construction engineering, especially seismic design, and also promoting some controls the vibration device to prevent the same accident or incident in the construction market. So we have a design and build philosophy of the company. So we would like to contribute Thai construction industry. So then we join this expo.
ครับไทยทาเกนากะครับก็เป็นบริษัทที่เก่าแก่แล้วก็ดั้งเดิม ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นมามากกว่า 400 ปีแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ออฟฟิศที่ไทยหรือบริษัทที่ไทยเนี่ยครับก็คือไทยทาเกนากะคอร์ปอเรชั่นก็มีบริษัทมายาวนานมากกว่า 50 ปีแล้ว ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 51 นะครับ ซึ่งในงานนี้เราก็คาดหวังว่าจะนำนวัตกรรมและสินค้าที่เป็นเรื่องของ seismic design หรือว่าเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกันการสั่นสะเทือน แล้วก็เทคโนโลยีที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีบ้านเมืองที่ปลอดภัยมากขึ้นในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ ใช่ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ